สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบจอห์นไรเดอร์ครับวันนี้ครับผมอยู่ที่บริเวณทะเลสาบเมืองทองธานีแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็อยู่ที่บริเวณลานกิจกรรมนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการนำรถมาทดสอบกันสำหรับคนที่สนใจนะครับก็คือแบรนด์ Bajaj นะครับและก็จะมีแบรนด์ KTM ด้วยข้างๆจะเป็นแบรนด์ Yamaha แต่ว่าวันนี้จะเป็นส่วนของ Bajaj ละกันนะครับก็ตอนนี้นะฮะประมาณเกือบบ่ายแล้วไม่น่าเชื่อครับว่ายังมีคนที่มาทำการซ้อมกันด้วยนะครับมาขี่เล่นกันด้วยทดสอบกันด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเพราะว่าเต็นท์ของ Bajaj จะเป็นเต็นท์ไฮโซครับเพราะว่าจะเป็นเต็นท์ที่เป็นห้องแอร์นะครับคือผมชอบมากเลยเย็นสบายเลยอ่ะเดี๋ยวเดินเข้ามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่เชื่อก็ดูเลยนะฮะนี่เป็นห้องแอร์นะฮะนี่ เป็นไง เข้ามาปั๊บนะครับเย็นๆสบายก็ณขณะนี้ก็จะมีในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับใครที่มานะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เนี่ยฮะอย่างวันนี้ก็จะเป็นปึกเบ้อเร่อเลยอย่างนี้นะครับ ลงช่องลงชื่อลงเบอร์โทรมาจากไหนนะฮะประมาณนี้มีกฎกติกามารยาทนะครับ น้องเขาก็จะกรอกไปนี่เป็นสุภาพสตรีนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะนี่มาสอบมาทดสอบด้วยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เฟี้ยวเลยมากับแฟน
มากับเพื่อน
เอามากับเพื่อนโอเคแฟนไม่มา มาอยู่ข้างหลังโอเคจบไปจบไปเดี๋ยวเดินไปข้างหลังดีกว่าไป อ๋อ เขาจะมีในเรื่องของการอบรมกันก่อนเบื้องต้นนะครับว่าในเรื่องของรถที่ทำการขับขี่เนี่ยเป็นรถอะไรบ้างแล้วก็สเปคประมาณไหนบ้างนะครับ
สองร้อยตัวนี้ก็เบาๆเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวสปอร์ตเนี่ยน้องขี่ได้เลย
ประมาณนี้นะฮะ
วัยรุ่นคุมไป
อ่า
แล้วก็จะมีตัวนี้
ไปเรามาดูข้างนอกกันต่อ ตรงนี้เป็นทางเข้าแล้วก็จะมีทางออกทางโน้นเพราะว่าคือเหมือนกับว่าพอลงทะเบียนเสร็จใช่ไหมครับก็จะมีการให้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ detail รถว่ารถแต่ละรุ่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็พอเสร็จเข้าไปห้องนู้นเมื่อกี้เข้าห้องนู้นใช่ไหมแล้วเขาก็จะให้เดินออกมาเป็นห้องนี้ เปิดรั้วออกมาเป็นห้องนี้นี่ นี่รูปรูปที่ผมไปขี่ผมอยู่ไหนวะ อ้าวคุณอยู่ไหนวะเนี่ย ในรูปนี้ไม่มีผมเหรอวะ ไม่มีผมเว้ยแล้วผมไปไหนอะ ผมน่าจะไป burn ยางอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรฮะ ก็พอเสร็จปั๊บก็จะมาตรงนี้ถูกไหมตรงนี้ตรงนี้เป็นโซนอะไรครับ
ใส่ชุด safety ครับผม
ใส่ชุด safety คือเป็นกฎบังคับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่กฎบังคับของสนามครับ
โอเค แล้วหลังจากใส่ safety เสร็จปั๊บเราก็เตรียมตัวออกไปได้เลย
ใช่ครับผมประจำการที่รถได้เลยครับ
ถามนิดนึงเราอยู่ตั้งแต่วันวันแรกเลยป่ะ
ใช่ครับผม
คนเยอะไหม
เยอะมากครับ
เยอะเหรอเขามาทดสอบแล้วเขา
ใช่
happy ป่ะ
happy กันหลายคนเลย
แฮป happy กันหลายคนเลยเนาะ
ใช่
อ่ะตามนั้นนะครับ นี่ฮะเรามาดูกันต่อน้องๆฮะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ มาจากที่ไหนบ้างเนี่ย
ปัญญาภิวัฒน์
ปัญญาภิวัฒน์ครับ
ปัญญาภิวัฒน์ฝั่งตรงข้ามเอง
ครับผม
โดดเรียนมาเหรอ
เปล่า
เลิกเรียน
<laughs> เลิกเรียนแล้วครับเลิกไว
อ๋อเลิกเรียนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้โรงเรียนเขาเลิกกันเร็วอย่างนี้เหรอวะ
ไปมหาลัยครับ
มหาลัยครับ
อ๋อเป็นมหาลัยโอเคแล้ววันนี้มาทดสอบอะไรบ้าง
Bajaj กับ KTM
Bajaj กับ KTM ครับ
Bajaj กับ KTM ใช่ไหมก็ลองดูเนอะเขาให้เราขี่ฟรีก็ขี่เลยนะ
ครับผม
โอเคตามนั้นโชคดีครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอน้องเขาแต่งตัวก่อน อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะมา ทดสอบกันได้ เพราะว่ารถมีทุกรุ่นนะฮะ ตั้งแต่ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว สองร้อยห้าสิบ ตัว เอ่อ สี่ร้อย นะครับ นี่แหละโอกาสดีๆ และที่สำคัญคือมาเวลาแบบว่าอย่างเงี้ยไม่มีคนจะขี่กี่รอบก็ได้นะครับ เราเล่นกันสดๆเลยนะครับวันนี้ ปกติขี่อะไรกันอยู่บ้างครับเนี่ยหนุ่มๆ ขี่นึกนึกนาน
C ขี่ ซี บี สามร้อยกับ X Max ครับพี่
อ๋อ ซี บี สามร้อย Black Max อ่าโอเค แล้วหน้าตาเฟี้ยวๆไงขี่อะไรครับ
ดีม
ขี่ดีม <laughs> หน้าตาหน้าตาไม่ให้แต่ใจรักนะฮะขี่ดีม คนนี้ต้องขี่สปอร์ตแน่ๆเลย
ขี่เปล่าขี่บีซีครับ
ขี่ บี ซี เอ็กซ์ นะครับโอเคครับ เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวขี่ บี ซี เอ็กซ์ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะรอน้องๆเขาแล้วก็เราไปดูที่รถกันดีกว่าเอางี้ดีกว่าให้น้องเขาแต่งตัวไปเราไปเองดีกว่านะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ก็มาทักทายกันได้นะครับสาวๆหนุ่มๆเพียบเลย เดินไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกครับว่าตรงโซนตรงนี้นะครับเป็นเป็นบูธเดียวเป็นบูธเดียวที่เป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็มีรถให้ลองครบทุกรุ่นจริงๆนะฮะ เนี่ยอย่างตอนนี้ที่เราเห็นกันนะครับก็คือจะมีของ Bajaj ครบทุกรุ่นแล้วก็จะมีของ KTM ก็เรียกว่าครบทุกรุ่นเช่นกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับผมไม่แน่ใจว่ารถจะเอ้ยไม่ใช่รถกล้องจะไหวหรือเปล่านะครับ อย่างตอนนี้ที่จอดข้างหน้าเลยก็คือเจ้าโดมิน่าสี่ร้อยที่ผมขี่ไป เชียงใหม่มาถึงภูเก็ตนะครับ แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะฮะนี่โดมิน่าสี่ร้อย แล้วก็มาตัวนี้นะฮะตัวพาวซ่านะครับพาวซ่าจะเป็น อาร์ เอส สองร้อยนะครับที่หลายๆคนชอบนะครับที่สำคัญคือตอนนี้ยอดจองไม่น่าเชื่อครับว่ารถหมดสต็อกแล้ว และที่ไม่น่าเชื่ออีกก็คือคนที่ซื้อคือบรรดาเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนชาวโลกชาวอินเดียนะครับคนอินเดียมาเหมาซื้อกันไปแล้วก็จะมาเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับพาวซ่าสองร้อยโฉมหน้าคล้ายๆกับตัวโดมิน่านะครับแต่ว่าจะเป็นเครื่องสองร้อยนะฮะแล้วก็ไหลมาตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ พาวซ่าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจากทางค่ายของทาง Bajaj แล้วเนื่องจากว่าบริษัทรูมเนี่ยเขานำเข้าหลายรุ่นมากเลยก็คือมี Bajaj มี KTM นะครับแล้วก็จะมีฮุสกวาน่าซึ่งอยู่ด้านหลังโซนของ KTM ครับก็จะมีตัวใหญ่ให้ลองกันเลยนะครับตัวที่หลายๆคนจองกันแต่ว่ารถยังไม่ออกมาก็คือเจ้าเจ็ดเก้าศูนย์นะฮะเดินไปด้านหน้าแล้วกัน มาเดินกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับตัวเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ Adventure รถที่ยอดจองถล่มทลาย ก็ต้องรอส่งกันแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่มานะครับ แล้วก็มาคันนี้อีกคันหนึ่ง นี่ก็เฟี้ยว เห็นแต่ละคันแล้ว อยากอยากขี่บ้างนะอยากขี่บ้าง เจ็ดเก้าศูนย์ Duke นะครับ ตัวแรงอีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปออกทริปกับ Bajaj Dominar ด้วยนะครับ โดย คุณแกเวนพุริสมาขี่นะครับ แล้วก็น้องเล็กสุดนะครับ ก็คือตัว สามเก้าศูนย์ ที่วันนี้เอามาโชว์นะครับ สำหรับค่าย KTM มีตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันตัว สองเก้าศูนย์ นะฮะ ขนาดไซส์กำลังกำลังดีสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ลานกิจกรรมอย่างที่บอกว่าเป็นโซนที่ ใช้ร่วมกันระหว่างทาง Bajaj KTM นะครับแล้วก็ทาง Yamaha ซึ่งก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ บรรดา marshal นะครับคอยอยู่ตามจุดต่างๆประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆก่อน ง่ายๆนะครับใครอยากจะมาลองนะครับอยู่ที่บริเวณทะเลสาบเมืองทองนะครับซึ่งตรงนู้นก็คือตรงโซนของการทดสอบรถนะครับก็จะมี instructor คอยทดสอบรถเหมือนกันนะฮะเป็นรถยนต์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนของมอเตอร์ไซค์ซึ่งเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงเลยยันหกโมงเย็นนะครับ อากาศวันนี้ก็แปลกๆครับร้อนๆหนาวๆแต่ร้อนมากกว่าหนาวนะฮะ เนี่ยฮะฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งของยามาฮ่านะครับซึ่งก็มีคนมาใช้บริการทั้งคู่แหละนะครับ ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วคนหนึ่งละ มาแล้วมาแล้ว ฝากดูตัว สามเก้าศูนย์ เอ ดี วี หน่อยว่า ปรับโช้คตัวปลายปีจะมาไหมผมยังไม่เห็นข่าวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเจ็ดเก้าศูนย์ช่วยรีวิวให้หน่อยเดี๋ยวรอเร็วๆนี้นะครับ ก็ว่าจะขอไปทดสอบอยู่เพราะว่าหลายๆคนพูดกันมาเยอะมากเลยตัวเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ อ่าก็ไม่รู้ดิมันก็เป็นรถที่เท่นะเท่ เฟี้ยวเฟี้ยว มีคนถามมาสามเก้าศูนย์ Adventure นะครับว่าปรับปรับได้ไหมเป็นตัว White Power ครับ ดับเบิลยู พี นะครับ White Power ก็ปรับ Compression ได้แล้วก็ปรับ Rebound ได้ฝั่งซ้ายจะปรับ Compression นะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็จะปรับ Rebound นะฮะสามารถจะหมุนกิ๊ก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 ได้เลยแต่ว่ากี่ระดับไม่รู้เอาไว้เดี๋ยวค่อยค่อยมีโอกาสรีวิวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ เอามาแล้วครับตอนนี้หนุ่มๆของเรา เดินทางมาแล้ว อ่ะ มาหนุ่มหนุ่ม พี ซี เอ็กซ์ อยากลองตรงไหนก่อน
เป็น Bajaj Dominar สี่ร้อยครับ
โอ้เล่นเล่นตัวใหญ่เลยเฮ้ยขี่มันนะเว้ยบอกเลย
เดี๋ยวจะลองดู
ลองดูนะแล้วเราอะ
คันสีแดงๆอ่ะพี่ Bajaj
คันสีแดงๆ รุ่นไหนไม่รู้ช่างมัน
ใช่
<laughs> ก็คือนี่คือตามคิวเลยใช่ไหม
<laughs>
โอเคงั้นไปที่รถเลยป่ะ
เดี๋ยวของเราจะตามพี่คนที่สองเลยนะ
ตามคิว
เราจะเป็นคนแรกที่นำเดี๋ยวจะนำให้ แล้วเราอะตามมาเลย
อ่าขึ้นรถแล้วครับ
ลองสตาร์ทรถดูครับ ลอง test เบรกดูครับ
ลองสตาร์ทรถดู test เบรกดู อ่ามาแล้วครับหนึ่งคันครับ เวลาเลี้ยวอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะปล่อยไปตามอิสระเพราะมันจะรู้สึกแปลกๆตอนแรกแต่พอเลี้ยวไปปั๊บเนี่ยใช้ตูดขยับเอาไม่ต้องใช้แฮนด์เพราะแฮนด์มันไปเอง ง่ายขี่ง่าย ขี่เหมือน พี ซี เอ็กซ์ อ่ะเวลาล้มก็เจ็บเหมือน พี ซี เอ็กซ์ กันแหละ <laughs> ไม่ล้มดีกว่านะโอเคโอเค
ไม่ล้มดีกว่านะ
อ่ารอบแรกเดี๋ยวตามครูฝึกไปนะครับ รอบสองรอบสามขี่เองนะครับ
อ๋อ
อ่าลงสนามรบกวนปิดคิวหน้าให้ผมด้วยนะครับ
รอบแรกคือขี่ตามครูฝึกดูลายก่อนแล้วก็จากนั้นอีกสองรอบก็คือน้องๆเขาก็จะขี่กันเองนะครับโดยตอนนี้ครูฝึกพร้อมแล้วนะครับหล่อมาเลยอ๋อ
อ่าพร้อมแล้วไปเลยครับ
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ประมาณนี้ครับ อะไรพร้อมไหมพร้อมครับ Bajaj ผมไปดูมาแล้วนะครับก็จริงๆแล้วมันไม่ต้องซ่อมอะไรมากมายนะครับ สามเก้าศูนย์ เอ ดี วี ตัวที่ขายสเปคต่ำกว่าตัวนอกครับหัวโช้คปรับไม่ได้อ๋อไม่ทราบเหมือนกันครับผมเห็นตัวที่เขาเอามาโชว์นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนอกหรือตัวตัวใน แต่รู้ตัวเมื่อกี้นี้ให้เห็นแล้วนะว่า White Power แล้วก็ปรับโช้คได้ปรับ Compression ทางฝั่งซ้ายปรับ rebound ฝั่งขวาเนี่ยครับลักษณะของการขี่ครับก็จะเป็นลายที่ทางกังปีเป็นคนจัดมาให้นะครับเป็นลายที่สามารถที่จะเทโค้งได้นะครับโค้ง U โค้ง C โค้ง L โค้ง M โค้ง V มีหมดเลยนะครับ น้องๆกลุ่มนี้เมื่อกี้นี้ตอนที่มาตอนแรกก็ทดสอบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha ตอนนี้ก็คือมาเป็น Bajaj นะครับ เอาละครับน้องคนนี้เป๋ครับเป๋ ยังสายตาในการมองลายยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ครับอ๋อดูครูฝึก น่าขี่บ้างว่ะโอ้มาถึงกดเลยครับนี่โยก
ไปต่อได้เลยครับ
ไปแล้วครับ ตอนนี้ที่ผมสังเกตดูนะครับน้องๆกลุ่มปัญญาภิวัฒน์เหล่านี้นะฮะ ขี่ได้ครับแต่ว่ายังสายตาในการมองจุด จุดเลี้ยวยังไม่ไม่ตรงกันสักคนเลยนะครับ อ่าเริ่มเริ่มมีตรงก็คือคนแรกคนแรกตรงคนแรกใช้ได้ คนสองนี่ก็เออเริ่มเข้าท่าเริ่มมองเข้าท่าแล้ว คนสามนี่ยังยังไม่เข้าท่าแต่เขาคงใกล้ละ นี่เป็นลายที่เรียกว่าเป็นลายบังคับนะครับของทาง กังปีนะครับเขาออกแบบให้ ทั้งลายของรถยนต์แล้วก็ของมอเตอร์ไซค์ครับเป็นทางกังปีออกแบบหมดนะครับ โอ้โหดูครูฝึกดูครูฝึกโอ้โหเฟี้ยว คนแรกคือครูฝึกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนที่มาเรียนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูครูฝึกนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่น้องคนนี้นะฮะคนนู้นฮะไปแล้วฮะครูฝึกกลับไปแล้ว นี่กดมาเต็มๆครับแบนมาแล้วครับแบนแต่แต่ เห็นแล้วก็อยากขี่บ้างว่ะ เนาะเจมส์เนาะ <laughs> อ๋ออ๋อ อ๋อ รอดูรีวิว ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ต้องรอรถมาก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เห็นมามาก็คือรถโชว์อย่างเดียวนะครับจะมานู่นนะครับประมาณพฤษภา เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามาแล้วผมจะขอยืมรถมาทดสอบดูนะครับว่า feeling มันแตกต่างกับปีเก่าอย่างไรกับเจ้า ซี บี หนึ่งพันสามร้อย นะครับของค่าย Honda เออถอยมาลืม ไอเราก็แบบนึกว่าเป็นครูฝึก มีน้องคนนี้กดอยู่คนเดียวเลยเนี่ยมันมือเขาแหละ อ่า อ๋อ โหเป็นเป็นผมนะฮะเนินนี่ผมรีดคัดกระแทกไปเลยฮะ โชว์ให้เห็นว่ามันแรง เริ่มเตี้ยแล้วเว้ยเริ่มเตี้ยแล้วเว้ย น่าขี่ว่ะ ขี่ สวัสดีอาจารย์ชาญด้วยนะครับซุ้ม Bajaj ใช่ครับเมื่อกี้เจออยู่ครับอาจารย์ชาญพี่ชาญนะครับ นั่งเย็นๆอยู่ หมดรอบแล้วครับครูฝึกก็จะทำการโบกธงให้อีกรอบนึงฮะครูฝึกให้อีกรอบนึง ผู้ควบคุมนะครับการซ้อม โอ้ กดมาเต็มๆโยกเข้าไป นี่ เพลินดีว่ะ ยิ่งขี่ยิ่งเตี้ยลงเตี้ยลง อย่างที่บอกนะครับว่าสามารถที่จะมาทดสอบกันได้นะครับทุกวันจนถึงวันอาทิตย์เนี้ยนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันยันหกโมงเย็นเลยครับ ไปเรื่อยๆนะฮะหมดรอบแล้วครับบกธงแล้วอ่ะมานี่มา เอารถเก็บเข้ามาก่อน ล้มในนี้ก็ ไม่รู้สิเขาคิดประกันยังไงต้องไปอ่านในใบเขาอะ เพราะบางทีก็ล้มก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ซีเรียสแต่บางทีก็ล้มก็ซีเรียสเพราะว่าต้องจ่ายตังค์ มาแล้วครับ จอดแล้วครับเรียบร้อย
ใส่เกียร์ว่างดับเครื่องตั้งขาตั้งได้เลยครับ
ใส่เกียร์ว่างดับเครื่องตั้งขาตั้งนะครับกฎระเบียบของทางครูฝึกนะครับผู้ควบคุม
เวลาเข้าโค้งอย่าไปมองตรงโค้ง ให้มองออกไปเลย อย่างเข้าโค้งเนี้ยมองออกมาแถวเนี้ยเวลาเข้าโค้งแล้วเรามองออกไปก่อน
อ่า นี่ครูฝึกเราครับเมื่อกี้
ตามองยาวไป แล้วก็คลัตช์เลี้ยงแค่ไม่ให้เครื่องดับอย่าไปจับคลัตช์
เป็นไงล่ะ เจอ
เวลาเข้าโค้งปล่อยไปหมด แล้วก็ ถ้าเครื่องมันจะดับ เวลาเราเข้าโค้งมันช้าเครื่องมันจะดับใช้คลัตช์ช่วย เลี้ยงคลัตช์ช่วยไม่ให้เครื่องมันดับ แล้วเลี้ยงคันเร่งให้ smooth เวลาเข้าโค้ง มันจะดี มันจะง่ายกว่าเวลาเข้าโค้งแล้วมองไกลๆเราเดินคันเร่งออก
อืม
มันจะ smooth กว่าครับ เดี๋ยวลองดูรอบหน้า
เป็นไงเฟี้ยวอะเฟี้ยวครูฝึกเราเฟี้ยว เป็นไงขี่ขี่รอบแรกๆนี่เหวอๆอยู่นะ
เหวอครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
พอมาสองรอบสุดท้ายนี่เริ่มมั่นใจขึ้น
มั่นใจขึ้นมาครับ
ขี่โอเคไหมพูดถึง
นิ่มมากครับ
นิ่มมากหมายถึงว่ารถหรือว่าถนน
ครับผม รถครับ
<laughs> โอเคก็พยายามฝึกต่อไปนะ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ตัวนี้ตัวแรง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 มาแล้ว อ่ะตัวแรงตัวแรงเมื่อกี้เป็นไงบ้างเทโค้ง
ได้อยู่พี่
ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
รถคุมง่ายไหม
ง่ายง่ายพี่มัน
รู้สึก
มันมันไม่ได้หนักมากด้วย
ใช่
มันไปเรื่อยๆของมันแต่ตอนเทโค้งผมเผลอไปหลุดไปกำคลัตช์ประจำบ่อยมันเลยรถมันเลยไหลบ่อย ไหลออกมาข้างๆนี้บ่อย
อ๋อ อืมอืม แต่แต่ก็เบรกอยู่
ผมเลย อยู่อยู่พี่ไม่มันไม่ได้เบรกแบบไม่ได้เหมือนพวกรถผมอย่างเงี้ยที่มันเอาไม่อยู่เลยอันนี้มันยังอยู่อยู่อยู่มั่งอยู่
อืม โอเค โอเคตามนั้นขอบคุณมากครับครับ
ครับ
เราก็ไหลไปเรื่อยๆนี่อีกคนนึงนี่ตัวแรงอีกคนนึง เป็นไงเมื่อกี้ขี่มันไหม
สนุกดีครับ Bajaj สี่ร้อย
Bajaj สี่ร้อยตัวโดมิน่านะ
โดมิน่าใช่ครับสนุกดี
เออ รู้สึกบ้างว่าแบบมันมันคุมง่าย
มันใช่ครับมันคุมง่ายมากก็แบบเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยง่ายหมดเลยครับ
เนาะขี่ง่ายเนาะ
ครับผมใช่ครับ
นั่นแหละโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
บอกแล้วต้องมาลองเองเพราะเกิดว่าไม่ลองเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกนะนี่เขาก็จะสลับรถกันนะครับเมื่อกี้นี่ขี่สี่ร้อยตอนนี้มาขี่สองร้อยแล้วนะครับอันนี้เมื่อกี้ขี่หนึ่งร้อยหกสิบก็มาขี่สองร้อยเหมือนกันนะฮะ เห็นแล้วก็ อยากขี่บ้างอ่ะ <laughs> ไม่มีรถให้ขี่แล้วอ่ะ เฮ้ยยังมีอยู่คันนึงเว้ย ขี่ได้วะเจมส์นั่นน่ะคันนั้นน่ะ ดีป่ะ เอาป่ะ ป่ะ เราไปขอเขาดีกว่าแต่ว่าเจนต้องนั่งด้วยนะวะ โดนโดนครูฝึกแน่มึง อ๋อนี่แต่มาห้าเขารออยู่เหมือนกันต้องรอต้องรอ แต่ดูแล้วไม่น่าไม่น่ารอดว่ะดูเวลามันสั้นมากเลยเราจะทะลึ่งออกไปเขาก็ไม่ให้หรอกเดี๋ยวเขาจะด่าเราเข้ามาข้างในดีกว่าร้อนๆ ไหนพี่ชาญอยู่ไหนพี่ชาญ พี่ชาญอยู่ไหมพี่ชาญ พี่ชาญหายไปแล้วเว้ย หายไปแล้วไม่รู้ไปไหนกันหมด <laughs> เนี่ยฮะก็จะมีรถที่เอามาจอดโชว์เอามาจอดคือเตรียมพร้อมในการที่จะเอาไปขี่กัน แล้วก็มีคันหนึ่งอันนี้ก็คือเจ้า ฮุสวาน่าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่ง วางขายอยู่ที่ที่ในงานอยู่ในบูธของ ข้างๆ KTM กับ Bajaj เลยเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือบลูมเขาเอาเข้ามาขายนะครับแต่ก็ยังต้องบอกว่ายังไม่เคยรีวิวก็เลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นรถสไตล์แบบขี่แล้ว torque จัดจ๋าๆหรือยังไงนะฮะ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณเมืองทองธานีแจ้งวัฒนะนะครับโซนของทะเลสาบคือแค่คุณมีใบขับขี่แล้วก็มีใจที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นนะครับก็สามารถจะมาลองขี่ได้นะฮะอ้าวเออเมื่อกี้น้องผู้หญิงเตรียมตัวไปขี่เหมือนกันนี่หว่า แล้วเราไม่ขี่เหรอ
ไม่คิดได้ขี่ครับ
ไม่ได้ขี่อะครับ
ครับผม
ขี่เป็นหรือขี่ไม่เป็น
ขี่ขี่ไม่เป็นครับมาเพื่อนเพื่อนใหญ่
อ๋อมาเป็นเพื่อนนะฮะโดดมาโดดมากับเพื่อนนะขี่ไม่เป็นนั่งรอดีกว่านะฮะโอเคตามนั้นเนี่ยรอบนึงมันสั้นเหลือเกินแป๊บเดียวหมดละกลับกันมาละ ใช่เดนี่ไงกลับมาแล้วนี่ไง กลับมาละ เพลินเลย ใช่ใช่เขาก็ขี่ไปเรื่อยๆอะแหละ คือเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือพอหมดรอบของ Bajaj เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
เอ่อตรงนี้จะมียามาฮ่าด้วยฮะก็คนละรอบถ้ายามาฮ่าเยอะเนี่ยเราขี่รุ่นหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
ลูกค้าขี่กลับมาเตรียมเตรียมสลับแล้วก็ยามาฮ่าลง
อืม อ๋อ
อ่าครับ
คือถ้าสมมุติเวลาจะทดสอบเป็นคิว
ครับ
Bajaj ก็เป็น Bajaj ไป
ครับผม
แล้วก็สลับกับยามาฮ่าแต่ถ้าเกิดว่าสมมติยามาฮ่าไม่มีจะเป็น
ใช่ฮะ
Bajaj เป็น KTM ก็ได้เลย
ครับ ได้ ได้หมดเลยครับ
โอ้เข้าใจละ
ต่อเนื่อง
อันนี้คือฟรีถูกไหมครับ
ฟรีครับผม
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เที่ยงถึงหกโมงเย็นครับทุกวัน
เที่ยง ถึงหกโมงเย็นทุกวันถึงวันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์ที่สี่วันสุดท้ายของมอเตอร์โชว์ครับ
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณจร
นี่แหละอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อรถนะครับแล้วคุณไม่มีโอกาสได้ลองรถอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้มีโอกาสทดสอบรถทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่อย่างที่บอกคือ สี่ร้อย สองร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ หรือแม้กระทั่งจะไปทดสอบเจ้า KTM ก็ได้ก็แล้วแต่สไตล์แล้วกันนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ อย่างที่บอกคืออีกอย่างหนึ่งคือแนะนำนะครับมาวันธรรมดาครับดีเพราะว่า สมมติเนี่ยอย่างเนี้ยน้องก็ ทดสอบเสร็จแล้วใช่ไหมลองแล้วนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวทางยามาฮ่าทดสอบเสร็จเขาก็ไปต่อ
ต้องการ KTM อันเนี้ย
อ่ะเนี่ยฮะตอนนี้เปลี่ยนไป KTM แล้วฮะ ถือว่าคุ้มนะคือได้ลองทั้ง Bajaj ได้ลองทั้ง KTM นะฮะ เฟี้ยวมาก มาอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว โอ้ลูกพี่เอาคันใหญ่เลยนะ ได้ได้ได้ลองบ้างยังได้ลองบ้างยัง คันคันนี้
คันนี้ ลองลองเคยมาลองไปแล้วรอบหนึ่งพี่แต่
เป็นไงบ้าง
มันยังไม่ได้ feel เท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ลองอีกทีหนึ่งก่อน
ยังไม่ได้ feel เพราะ
ขี่มัน <coughs> ยังกลัวๆอยู่พี่
ขี่น้อย อ๋อ
รอบมารอบแรกวันนั้นยังกลัวๆอยู่ครับ
อ๋อแต่วันนี้น่าจะได้แล้วเนาะ
เดี๋ยววันนี้ ได้ได้
โอเคตามนั้นครับผม ยังกลัวๆอยู่นะฮะ เฮ้ยมันเหมาะกับเรามากเลยว่ะ ต้องโดนป้ายยาเนี่ยอย่างเงี้ย สามเก้าศูนย์พร้อมครับพร้อม นี่ เฮ้ยเข้ากับตัวเราเลยว่ะเฟี้ยวเฟี้ยวขาย พี ซี เอ็กซ์ ทิ้งมา เอาป่ะเอาป่ะ
เออว่าดูดูอยู่เหมือนกันครับตัวเนี้ย
อืมดูดูอยู่เหมือนกันนะอ่าลองดูแล้วกันนะครับผม เป็นรถที่มีพละกำลังรุนแรงนะครับแรงบิดเยอะ <laughs> เพลินเลย มาวันเดียวคุ้มฮะดูฮะพร้อมหมดเลย ไปละ อันนี้ก็จะกลายเป็นจากที่ทดสอบ Bajaj เสร็จก็จะเป็นทางรถของ KTM ต่อนะครับเพราะอย่างที่บอกก็คือทางบริษัทบูมเนี่ยเขานำเข้ามาทั้งหมดในการสามแบรนด์ก็คือมี Bajaj มี KTM แล้วก็มี Husqvarna นะครับ นี่ครับบอกน้องมันบอกว่ามาลองแล้วพี่แต่มันยังไม่ได้ feel ขอลองหน่อยขอลองใหม่หน่อยนี่เหมือนเดิมครับสายตามองพลาดครับเวลาเลี้ยวก็เลยเพี้ยนเพี้ยนเป๋เป๋ โหโดดมาเลยฮะ โอ้ ไม่ power slide ไปเลยวะ
เอาสักหน่อยไหมเราอะ
จะเหลือแล้วเจมส์แหม่ โอ้ยดึงหน้าแหกเลยมึง
ท่อเดิมมันก็ดังแล้วนะดู
ท่อเดิมมันดัง นี่นี่เป็นไงล่ะหล่ออ่ะ โอ้ อย่างนี้ต้องโดนว่ะ เป็นไงรถออสเตรีย โยกมาเพิ่ม โอ้โห โดดได้โดดไปแล้ว คุ้มเนอะ
ไม่อยู่นะ
เออ รถก็รถชาวบ้านน้ำมันก็น้ำมันชาวบ้าน
ครบ ลองถามเขาดูว่าถ้าถ้าแปะในเนี้ย เสียค่าใช้จ่ายยังไง
เออ
น่าสนใจเหมือนกันนะแบบว่า คือเราทดสอบรถอะก็คือทดสอบรถไง
มาถึง อ่าแล้วล้มแผะใช่ป่ะ
เออแบบว่าสมมติว่าเขาโค้งเต็มแล้วแบบ
เออ
แปะหรือสไลด์ไปทีอย่างเงี้ยเขาจะคิดยังไง
เออ หรือว่าเราจะลองล้มดูวะ <laughs> ขี่ขี่
อันนั้นอันนั้นพี่นะไม่ใช่ผม
ไม่ไม่เป็นการสร้างเหตุการณ์ไงคือคือขี่อยู่ล้มแผลโอ้ตายแล้วทำยังไงดีพี่อ๋อจ่ายค่าแอ็กซิสมาครับน้องสองหมื่น
สองหมื่น
<laughs> ฮาเลย ใครอยากจะมาลองมาลองได้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่ายังมีโอกาสถึงวันอาทิตย์นะครับ แล้วเพื่อนๆที่ถามมาว่าคาวาไม่มาเหรอเขาไม่ได้มานะครับปีนี้คาวาไปออกบูธไม่อ่าไม่ได้ออกบูธนะครับเปิดตัว เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ ที่ผมไปถ่ายมานะครับประมาณนั้น น่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับ แหมมันมือ เป็นไง เฟี้ยวไหม
โอเค
เรียบร้อยครับกลับมาแล้ววนกลับมาแล้วอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะเปลี่ยนคิวเป็นคางยามาฮ่าต่อนะครับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ดูมันขี่ง่ายอย่างนี้ เพลินเลย ตัวแรงตัวแรง อ่า อ่าอ่าให้ขาให้เอาเอาขาตั้งลงก่อน ยิ้มเลยยิ้มเลยเป็นไง
ดึงมากครับ
ดึงเนอะเมื่อกี้นี้ดึงจนข้างแฮนด์จะหลุดนะเว้ยเห็นนะเว้ย <laughs> มันมะมันมะ
torque torque หนักมาก
ใช่
มันมากครับ
อืมตามตามตามซีซี
เปิดยกเปิดยกเลยครับ
ใช่
เปิดยกมาก
ควรซื้อนะ
ดูอยู่เหมือนกันนะครับ
ดูอยู่นะโอเคได้ตามนั้น เปิดยกเปิดยกเลยนะครับ เป็นไงขี่ดีขึ้นไหม ขี่ดีขึ้นป่ะ
ก็ดีขึ้นเยอะครับ
ดีขึ้นนะเพราะว่าได้ปรับตัวหลายๆรอบแล้วนะ
ครับ ครับ
โอเคตามนั้น มาอีกคนนึงนี่ตัวบ้าพลังเลย เป็นไงครับขี่มันไหม
ได้ได้ครับมันอยู่นะ
ได้ มันอยู่นะ
ครับ
เสียดายเราสามรอบนะ
ได้
น่าเราน่าจะบอกว่า
น่าจะออกไปตรงนู้นได้
เออออกไปกดเนื้อยกล้อสองเกียร์นะ
ครับ
หรือไม่ก็ขี่ไปเที่ยวรังสิตปทุมธานีป่ะ
ซื้อซื้ออะไรกันนะซื้อ
น้องบอกว่าขอเรียนจบกันได้ไหมเออแต่ก็ถือว่าโอเคฮะ
ครับแต่ผมไม่ได้ชอบทรงพวกนี้เพราะผมอยากได้ feel มากกว่าผมจะไปดู แอล เก้า
อ๋อ
ของซูซูนู่น
คือชอบแนวสปอร์ตอยู่แล้วอืมมาดู
ใช่ครับ
feel ว่ารถเปิด torque มาแรงๆมันเป็นยังไงถูกป่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดขี่ แอล เก้า ก็ทำใจหน่อยนะ
ครับแต่
คือมันจะเอาไม่อยู่
<laughs> ผมจะไปเอาเคด้วยครับ
เออ เค ห้า เค หก เชื่อพี่ถูกดีแรง
เค เก้าผมเล็งเลย
เคเก้า อ๋อตามนั้นตามนั้นไม่คุย
เดี๋ยวรอรอดูอย่างเดียว
ไม่คุยกับพวกสปอร์ตเว้ยเราไม่มีตังค์โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ ตามนั้นนะครับก็จบลงไปสำหรับการพาเพื่อนๆมาดูว่าวันนี้ที่บริเวณชายหาดเมืองทองธานีแจ้งวัฒนะนะครับยังมีการทดสอบรถนะครับ Bajaj KTM แล้วก็นุ่นยามาฮ่าใครอยากจะมาลองรถก็มาได้เลยนะครับฝากเอาไว้แล้วกันตั้งแต่เวลาเที่ยงวันยันหกโมงเย็นจนถึงวันอาทิตย์นี้นะจ๊ะมาฟรีนะจ๊ะไม่ต้องมีบัตรก็ได้นะฮะเดินเข้ามาจอดรถปั๊บเดินเข้ามาหาเขาแล้วก็เอาใบขับขี่มายื่นให้เขาแค่นั้นเองจบเลยนะครับเอาละกลับแล้วครับเดี๋ยวเย็นนี้มีเรื่องราวที่บ้านต่อเรื่องอะไรติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับทาง YouTube รวมถึงดูทาง Facebook ก็ได้นะครับกับเพจ Johnrider แล้วก็ YouTube Channel Johnrider ครับผม